ลองมาข่มขืนรถยนต์กันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ในขณะที่เราให้มือใหม่หัดขับนะครับ ในการขับเข้าโค้งนะครับ โดยที่ใช้เกียร์หกนะครับสำหรับ บี ที ห้าสิบ ที่ในช่วงเช้านั้นนะครับ เราได้มาทำการทดสอบกันมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ว่ามีผลแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โดยที่เราไม่เปลี่ยนเกียร์นะครับ ไม่เปลี่ยนเกียร์นะครับ ยังคงเป็นเกียร์หกนะครับ เลี้ยงขึ้นไปนะครับ ครับก็ เช็คแรงบิดนะครับ เพื่อข่มขืนเครื่องยนต์นะครับ ว่าเครื่องยนต์จะมีอาการน็อกไหมนะครับ ในลักษณะของมือใหม่หัดขับ เมื่อเช้านี้ก็ตัวผมขับเองนะครับ ถือว่าเป็นมือเก่าหัด มือเก่าไม่หัดขับนะครับ ก็ถือได้ว่าสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่การถีบตัวขึ้นไปก็ยังคงทำได้เช่นเดิมนะครับ ครับเราเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นะครับ เราบันทึกไปได้สองนาทีกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราคงต้องมาเปิดตัวกันใหม่นะครับเผอิญช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เป็นช่วงไฮไลท์เราจึงลัดคิวนะครับ ในการ โชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าในการขับเคลื่อน รถในรอบต่ำนะครับ และก็ความเร็วอยู่ในช่วงความเร็ว สี่สิบ บวกลบนะครับ สามารถที่จะใช้เกียร์หกนะครับ ในการเข้าโค้งและขึ้นสู่เนินได้หรือไม่นะครับ เราก็ขับผ่านกันมาแล้วนะครับ ครับสำหรับ <coughs> ในช่วงเช้านั้นนะครับ ผมก็ได้ทดสอบคันนี้ไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในการเช็คแรงบิดนะครับ ก็เราได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับสำหรับ สำหรับ ใน เวอร์ชันที่เจ็ดนั้นนะครับ เราก็ จริงๆแล้วเราต้องเปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเวอร์ชันใหม่ที่สุด เดี๋ยวจะไม่มีความแปลกนะครับ เราจึงได้เชิญนะครับ เชิญลูกค้าทั้งหมด สิบ ท่านนะครับ สิบ ท่านในการร่วม research ในระบบ Ngv-tfc เจ็ด เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะมาขึ้นไลน์และโต้ตอบกันนะครับว่า ในช่วง สาม เดือนนะครับ ก่อนถึงเดือนมกรานะครับ จะมาดูกันว่า ผลการใช้งานนะครับใน สาม เดือนก่อนถึงมกรานะครับ สองพันสิบสาม นี้นะครับ ก็จะมาโต้ตอบกันทางไลน์นะครับว่า เอ่อ Ngv-tfc เจ็ด สำหรับการแต่งงานกับรถทุกๆยี่ห้อนั้นนะครับ เอ่อมีความต่างหรือมีข้อบวกข้อลบ ประเด็นใดบ้าง และก็สิ่งที่เราบอกว่าเราจะไม่มีการ set up ในรถทุกคันนะครับ แล้วลูกค้า สิบ รายนี้จะมีคอมเมนต์หรือไม่นะครับ ก็เราจะมาดูกันนะครับว่าภายใน สาม เดือนนี้เราจะโต้ตอบกันทางไลน์นะครับว่า การใช้งานนั้นนะครับ มีข้อดีข้อเสียหรือไม่และต้องแก้ไขทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ หรือไม่นะครับ หรือแต่เพียงการ set up ในรอบต่างๆ เพื่อชดเชยค่าต่างๆนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับใน สาม เดือนนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันมา มาติดตามกันนะครับว่า เอ่อเป็นอย่างไรนะครับและก็ถ้าแม็กซิมัมที่สิบคันแล้วมันจะมีสมาชิก เกิดขึ้นมากกว่านั้นหรือไม่นะครับเราก็จะมาพิจารณากันนะครับว่าถ้าท่านใดคิดว่าเป็นจอมยุทธนะครับเราเชิญนะครับ ก็ นะครับก่อนอื่นเราจะไปแนะนำตัวท่านเจ้าของรถนะครับซึ่งเราได้เกริ่นนำในช่วงเช้าแล้วนะครับในวิดีโอคลิปแรกนะครับ ว่าจะ มาคุยกับ จอมยุทธท่านนี้นะครับถือว่าเป็นผู้รู้ ในหลากหลายเรื่องราวนะครับท่านเป็นนักเรียนนอกนะครับ จบการศึกษาจากรัฐโคโลราโดนะครับ และก็มาประกอบธุรกิจทางด้านเกษตรกรรมในเมืองไทยนะครับเกษตรกรรม ในรูปแบบใหม่นะครับก็ถือว่าเป็น รูปแบบการทำเกษตรกรรมที่ ล้ำสมัยนะครับ เกษตรกรรมเมืองไทยนั้นนะครับก็ถือได้ว่าสังคมก็จะมองว่าการทำเกษตรกรรมนั้นก็เป็นเรื่องของความโลเทคนะครับซึ่งใน ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับถือว่าเกษตรกรรมนี้ถือว่าเป็นเรื่อง ที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สนับสนุนกระเพาะ ของมนุษย์ และก็สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ในกลุ่มของ ซี พี นั้นจึงได้ร่ำรวยและยิ่งใหญ่คงทนถาวร ต่อเนื่องนะครับก็ถือได้ว่า อย่าได้มองข้ามนะครับว่าเกษตรกรเป็นเรื่องโลเทคนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำท่านเจ้าของรถนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับคุณอะไรครับ
ครับผมชื่อพงษ์ชาญครับ
คุณพงษ์ชาญครับ nickname มีไหมครับ
ชื่อหน่วยครับหน่วยสิบร้อยพัน
คุณหน่วยหน่วยสิบร้อยพันนะครับ
ครับ
เราก็คงจะต้องมาร่วมสนทนาในเรื่องของอาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งแปลกหรือเป็นสิ่ง ที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่สังคมไม่ค่อยเชื่อถือนักนะครับ
<laughs>
ในเรื่องราวของ เอ็น จี วี ใช้ในรถดีเซลนะครับ ครับ คุณหน่วยคิดว่าเป็นยังไงครับ จากสัมผัสแรก
ก็
กับ
สัมผัสแรก
กับระบบ Ngv-tfc ถือว่าไม่เคยขับกันเลยนะครับวันนี้ถือว่านะสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
ไม่เคยครับไม่เคย ครับ
เป็นยังไงบ้างครับถ้าจะให้ลองคอมเมนต์ซะสิบข้อว่ามันมีสิบข้อนี้หมายความว่า เอาทั้งบวกทั้งลบนะครับว่าจะมีลบสี่ข้อกี่ข้อนะครับบวกสักกี่ข้อนะครับ
ครับ
พอจะมองเห็นไหมครับในการขับสัมผัสแรกนะครับกับรถท่านเองที่ขับมาแล้ว สองพัน กว่ากิโลนะครับ
ก็ คือ คันเนี้ยผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
แต่ว่า ตอนขับเนี่ยอ่าพี่วสันต์ลองให้ขับเกียร์หก
ครับ
แล้วก็ ค่อยๆแล้วก็ ขับไปเรื่อยๆด้วยความเร็วต่ำเนี่ย
ครับ
มัน เครื่องไม่มีอาการเขกไม่มีอาการอะไรเลยคือเลี้ยงตัวไปได้เนี่ยแล้วก็ทะยานขึ้นไปด้วย
ครับ
ความเร็วพอถึง ค่อยๆขึ้นไปเนี่ยได้เลยไม่ไม่มีไม่มีการดับไม่มีอะไร
พอที่จะเปรียบเทียบกับเกียร์ออโต้ที่เราขับแบบ ในหมวดของ ในหมวดของเอ่อ normal ได้ไหม
ครับพอได้เลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมก็จะขับเกียร์ออโต้อยู่
อ่า อ่าฮะ ครับผม
ครับเกียร์ manual เนี่ยถ้าบางทีเข้าเกียร์ผิดเนี่ยแล้วเครื่องมัน กำลังบิดแรงบิดไม่พอเนี่ยมันก็
ฮะ
จะดับ แต่ตัวนี้เนี่ยเกียร์หกสบายๆครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วสำหรับรถที่ ความจุกระบอกสูบเล็กเนี่ยนะครับ จะ sensitive ในขณะรอบต่ำมากนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าในเครื่องยนต์ในยุคใหม่นะครับ ก็คือเรามีการเสิร์ฟเทอร์โบที่เขาเรียกเสิร์ฟอากาศนะครับ เสิร์ฟเพื่อให้เหนือกว่า ปกตินะครับ ซึ่ง ซึ่งมาบวกผนวกกับ เอ็น จี วี แล้วนะครับ ก็ทำให้การเดินในรอบต่ำนะครับ ถือว่าต่ำกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ สามารถที่จะบิดตัว ในเกียร์หกได้นะครับ ก็ถือได้ว่าเราต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องยังไงดีครับ
มัน
พอพอที่จะเป็นเรื่องมหัศจรรย์ได้ไหมครับ
น่าทึ่งนะครับ
น่าทึ่งใช่ไหมครับฮะฮะ
น่าทึ่งน่าทึ่ง ครับ
ก็ถือได้ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ซึ่งเราไม่ได้มา make up กันนะครับ วิดีโอเราทำกันมาแล้วหลายปีนะครับ ซึ่งเราก็ทำกันอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางครั้งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อ memory เต็มบ้างนะครับ ถ่านหมดบ้าง หรือว่ามีคนโทรเข้ามาลืมปิดโหมดเครื่องบินนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาสะดุดบ้างนะครับ ก็มาติดตามกันต่อๆในวิดีโอต่อไปนะครับ ก็ถือได้ว่าเรา ก็ทำกันอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการ make up ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ เรามาต่อกันนะครับว่า ถ้าเราจะดูกันสักสิบข้อนะครับ จะมีข้อใดที่
ครับ
เป็นข้อบวกและข้อลบที่ จากการสัมผัสแรกเรารู้สึกประทับใจหรือไม่ประทับใจ
ก็ประทับใจครับประทับใจมากเลยคือ
ลองฮะ ฮะ โอ้ประทับใจอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวเป็นดราม่านะเนี่ย
อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าตอนแรกลองขับแบบที่ไม่ใช้ Ngv ก่อน พอ
ครับผม
สับมาเป็น Ngv ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมใช้ น้ำหนักในการกดคันเร่งเท่าเดิมนะแต่ว่า
ครับ
กำลังที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเห็นได้ชัดเลย
ครับ
รู้สึก